เอาละครับผม ท่านที่ชื่นชอบ ในการดักหนูมาดูกัน ว่าจะมีผลงานไหม นะครับผม เพราะมีรอยคุ้ยแล้วเราก็เจอรอยเดิน ที่น่าจะเป็น เอกฉันท์ว่า ต้องเป็นหนูใหญ่แน่ ครับผมเดินเข้ามาลึก มากๆที่เราก็ อยู่ในช่วงถ่ายนั้นอยู่ นะ คลิปปลาไหลไปอยู่ อันนี้เราก็มา ตัดมาดูคลิปนี้กันครับว่าจะโดนไหม หรือไม่โดนอะไรเลย ผมก็ว่าไม่น่าจะโดนอะไรเลยเลยนะ ทางนี้ หนึ่งแล้วก็ฟาวอุดเรียบร้อยครับ ทุกคนเรียบร้อยครับจะงงจะงง เรียบร้อยนะครับตัวสวยด้วย โอเคเก็บก่อน ขออนุญาตไม่ถ่ายให้ดูเต็มๆนะเพราะว่า เดี๋ยวจะมีปัญหาเกี่ยวกับการลง คลิปอีก ตรงไหนวะเนี่ย ใกล้กันนี่ละ อ๋อนี่ครับไม่โดน แสดงว่าตัวนี้แหละครับทุกคนคุย ไอตัวนี้แหละครับเจ้าตัวนี้นะครับคุย บ้าครับผมเป็นพัน โทรศัพท์พันอะไรพันมา โอเค ต้องเลยมันหนึ่งตัว บอกแล้วขอสักสองตัวครับผม มาดักได้หกอันครับผมขอสองตัวพอ เห็นทางนะครับทุกคน ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเราก็ขึ้นทางนี้ กลับไป นี่อันหนึ่งอันนี้นี่ จะมีเปล่า เดี๋ยวบอกนะว่ามีตัวเดียวแหละ ไอ้ทุ่งนี้ จะบอกนะทุกคน มันมีตัวเดียว แต่ว่าผมก็ดักล้อมเลยแหละ เพราะเราคิดว่ามันมีแล้วเนาะ อย่าใส่เท้าแป๊บเท้าหลุด อันตรายครับผมใส่เท้าไว้ก่อน โอ้เท้าหลุด อึ๊บ โอ้โหลำบากลำบน เข้าไหมเนี่ย มีเลย โอ้แต่มีตัวเดียวในตรงนี้ <laughs> มีตัวเดียวหรือไง โอ้หากินมาหากินมา ตัวเดียวแล้วมั้งดูแล้ว ทุกคน ไม่ฝาก็ดีแล้วครับ ผสมหมูที่บ้านไปสองตัว โอเคอยู่ ติดไหม แม่วะ มันก็ไม่ติดโอ้โห อะไร ก็มีตัวตัวเดียวแหละ ยี่บอกน้ำวนวนไปวนมาเนี่ยตัวเดียวอะ ล้อมแล้วเนี่ย โอ้ย ไม่ใช่ยังมีตัวเดียวทุกคน ดูแล้ว มีตัวเดียวเหรอครับ หนูไม่ หนูไม่มีเลยเหรอ เออแต่มันก็รอยตีนเดินเดินนะครับรอยเดียวกันหมดก้าวว่าสองตัวนะ มีเพื่อนไม่มีเพื่อนมันเลย อุ๊ย เนี่ยครับ ไม่โดนเลยก็นักเด่นๆอย่างนี้แล้วก็ แสดงว่าไม่มีเพื่อนมันเลย โอ้โห ไม่มีเพื่อนเลยครับทุกคนโอ้ อ๋อครับผมไปดูนี่ต่อ ปลาไหลต่อครับลงเราไป เก็บกับดักก่อนเดี๋ยวไปดูปลาไหลต่อเหมือนเดิมไปครับ